เราก็นอนเต็นท์มา สามคืนแล้ว แคมปิ้ง อ้าว แมวก็อยู่นี่หว่า เราไม่มีทุนแคมปิ้ง ภูทับเบิกเราก็อยู่นี่แหละ แถวบ้านเรานี่แหละเนาะ ดูดิ มันอยู่บนเตียงนะ ไปดูไก่ดีกว่า สี่สิบวันได้แล้วมั้ง สิบตัว แต่ว่าเรามีข่าวดี ชุดแม่เขาเนี่ย ฟักไข่แล้วนะ ได้สี่วันสี่ไข่แล้วนะ ไปดูกัน ไปดูในคอก ไข่ในคอกนี่แหละ เราต้องค่อยๆย่องไป ดูหลังนี้สิ โอ้ย หลังนี้ไม่มีเลย สี่วัน สี่ไข่ นี่ เฮ้ย สี่วัน สี่ไข่ มันไม่ใช่ สี่วันทำไมมันมีห้าไข่ แสดงว่ามันมีตัวมาไข่เพิ่ม สอง สี่ ห้า นี่ เออ แสดงว่ามันมาไข่รวมกันอีก ไม่รู้เลยว่าตัวไหน ดีแล้ว ที่ไม่ไข่ข้างนอก มันห่าง เท่ากับห่างกันกับคอกที่อนุบาลไว้ ในนั้น สามสิบ สามสิบกว่าวัน สามสิบห้า วัน นี่โอ้ยอันนี้ ยังมีอีกชุดหนึ่งเหรอ โอ้ขังให้ข้าวแล้วลืม อันนี้สี่ตัวที่ เคยบอกว่า มันสี่ตัวแต่มันไม่เท่ากัน นะ สามตัวนี่ไงไอตัว ตัวกระเปียก ออกหงอนแล้วก็มีโอ้แบบไหน มัน ข้อเดียวกันเลยเนี่ยนะแต่มันขนาดไม่เท่ากัน นี่อีกโอ้ ก็ เริ่ม จะสะสมได้เยอะแล้วแหละ เนี่ยมันมีตัวเนี้ยหน้าดำมายังไงไม่รู้ เนี่ย อันนี้ยังไก่ไก่บ้านเลยเนี่ยแต่ไม่ใช่หรอก ตอนนี้มันจะดูยาก เพราะว่าทีแรกก็ไอไอพวกนี้เนี่ย ทรงยังกับไก่บ้านเหมือนกันเลยแต่พอมาไม่ใช่มันโตมามันเป็นอย่างนั้น เนี่ยตัวเนี้ยสวย ตัวเนี้ยสวย ตัวเมียก็สวยนะตัวเนี้ย ตัวนี้หรือเปล่าไปไข่ แต่ก่อนไอ้นี่ เนี่ยไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้กับ ตัวนี้เป็นจ่าฝูงตอนนี้มันแพ้แล้ว มันไม่ใช่จ่าฝูงแล้ว มันเป็นอะไรแล้วแมวเนี่ยโหเต็มจอเลย เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ